สวัสดีค่ะ ครูเกตนะคะ เป็นครูประจำอยู่ที่จุฬาติวเตอร์ค่ะ ประสบการณ์การสอนภาษาอังกฤษที่นี่นะคะ มากเป็นเวลากว่า 10 ปีค่ะ ค่ะ จุฬารับผลสอบ igcse หรือไม่นะคะ พูดอย่างนี้ค่ะ จุฬาเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ นั่นก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นการสมัครเรียนต่อในระดับชั้นปริญญาตรีของจุฬาเนี่ยค่ะ เมื่อสอบผ่าน igcse แล้วเนี่ย น้องๆจะได้แค่วุฒิม.4 ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องสอบ A Level ต่อค่ะ เพื่อให้ผ่านและได้รับวุฒิเทียบเท่ากับม.6 นะคะ ซึ่งอิงตามประกาศที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยค่ะ ว่าเกณฑ์การเทียบวุฒิการศึกษาเท่ากับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในระบบคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา สรุปก็คือว่าหากน้องๆจะอยากเข้าจุฬานะคะ จะต้องสอบ igcse บวก A Level ค่ะ